โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft หนึ่งจุดสิบ นะ กับเห็นนี่ไหมครับ มันคือดาบนะ เออซามูไรเนี่ย โอเค เออ นี่ นี่คือมอดปืนต่างๆนะ โอเค นี่คืออะไรครับ เดี๋ยวผมลองเอามาให้หมดก่อน ฮ่า เดี๋ยวนะ โอเค ลองดูฮะ นี่คืออะไร โอ้ระเบิดเนี่ย โอ้สุดยอดเนี่ย เอชเออ นี่ก็เป็นทางด้านของปืน กินาริลันเชอร์ที่อะไรไม่รู้แบก โอเคเรียบร้อยฮะ อ่าอึชนี่เดี๋ยวขอเก็บปืนพวกนี้ไปก่อนนะฮะ เออ ดังไปป่าวะ เอออึชอึช เปิด shader เพื่อความสวยงามฮะ นี่มันไม่มี shader นี่วะช่างแม่งอะ เอ้ย โหดนะอันนี้ โอ้ถือว่า สุดยอดเลยทีเดียวเนี่ย อืม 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 โอ้โห แหลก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  สุดยอดเนี่ย เราจะ creeper หนึ่งตัว ยิงนะ ยิงนะเอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันไม่ไปครับ ไปตัดเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันไม่ตายอ่ะ เอ๊ะเรียบร้อย โอเคฮะก็จบไปสำหรับปืนนี้นะฮะ คือปืนหาอะไรวะ ช่างแม่งอ่ะ <laughs> นี่คือ minigun ใช่ไหม อ่า ดัง Option Music นะฮะ โอเค นี่ครับเป็นปืน minigun นะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน ว่ามีอะไรไหม เออ โอ้ ตรงนี้ก็เละเทะฮะ โอเค ตรงนี้ก็มีอะไร เป็นทางด้านของ พีระมิดใช่ไหม อ่า เค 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 เอเชีย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทุกอันมันไอ้นี่หมดเลยนะ อ๋อ หล่นไหม หล่นไหม อืออันนี้ก็เป็นทางด้านของปืน minigun นะฮะ โอเค เรียบร้อย อืม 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 นี่คืออะไรวะ reload นี่ไงวะ นะฮะพอลองปรับเป็นแบบ game mode ดูนะ เกมโหมดศูนย์มันมีลูกไหมครับเดี๋ยวนะ อ๋อต้องมีลูกด้วยใช่ไหม โอเคเข้าใจเนี่ย ก็จบปีแล้วนะทางด้านของปืนดิกัน โอเคนี่คืออะไร ไม่อ่านไม่ออกอะเดี๋ยวนะ อ๋อกระสุนลูกซอง อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจฮะ นี่ก็เป็นกล่อง creeper กรัมเหรอ ใช่ป่ะ อะไรวะ ฮะ ลูกกระสุนไหม ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจบไป Creeper Launcher โอเคเหมือนคิดเลยนะฮะ ไม่คิดแล้วครับ อ๋อเป็นตัว Creeper ไหม เอ้ยโอ้ นี่เป็นทางด้านของการเสก Creeper เนี่ย ตุ้ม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 เออเออเออ นี่เราจะเอาปืน minigun ของเรามาสังหารนะไอ้ปืนนี้ของเรานะ โอเคบอ เอ้ยเอ้ยอืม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  เอ้ย เอ้ย อืมทำไมไม่ระเบิดวะ เออ ตายหมด creeper ต้องตาย ตุ้ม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 โอเค เออ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เรียบร้อย โอเค เนี่ยจบกันไปนี่คือปืนที่เรียก creeper นะฮะ โอเคนี่ก็คืออะไร ไม่รู้อ่านไม่ออก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ปืนเอเลี่ยนไหม ไปไกลมากเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันยิงลงน้ำอ่ะ โอ้ ยิงแล้วมีเสียงฟ้าผ่าด้วยเนี่ย โอเคจะลอง ยิงพีระมิดนะตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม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 ยิงแม่งยิงแม่งเลย อ๋อ เรียบร้อย อืม เอ้ยยิงไม่แตกวันนี้ บล็อกแข็งอยู่นะฮะโอเคมีแหลกมากนะฮะ โอเคจบกันไปแล้วนะฮะเนี่ยจะเป็นปืนระเบิด นี่คืออะไร อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ ลากมาก่อนเนี่ย ไอรอนอันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรวะ ไม่มีอะไรนะอันนี้น่าจะเป็นลูกกระสุน ผ่านไป นี่คืออะไร เดี๋ยว ไม่มีอะไรนะ คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไร เทียทิ้งไป นี่คืออะไร ไรเฟิลนะ เล็งไว้ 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 เอช โคตรแรงอะ แต่ปืนมันจะมาช้านิดนึง ถ้าเราเล็งนานเนี่ยอึชอึช เอ๊ะจอดรูเข้าไปจอดรูเข้าไปจอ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  ก็ตายวะโอ้ว่าไง ว่าไงว่าไงล่ะโอ้โห ก็เดี๋ยวนะแต่มันเป็นรูสวยมากเลยนะ นี่ก็เป็นทางด้านของซามูไรนะที่ไม่ใช่มอดเดียวกันนี่ ฟันนัดเดียวตายนะ เอชเนี่ย โอเคฮะปาเวลาก่อน เอาแค่นี้แหละเซตหนึ่งพันเอาไหม หนึ่งร้อย อ้าวทำไมมันกลับหลังวะ อ่ะยิงมืดขึ้นไปใหญ่เลย โอเคก็น่าจะมองเห็นนะฮะ โอเคเมื่อกี้เรายิงปืนไหนไปแล้ววะอันนี้ใช่ไหมเอออันนี้ก็จบไป นี่คือปืนอะไรครับเดี๋ยวนะ Ender Gun เหรอ อ๋อ warp โอ้สุดยอดเราจะไปเขานู้นเนี่ย ไม่ได้ถึงเขาเลย อ๋อมันมันเก็บ Ender Pearl ไว้เราด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่จับแมว อึช เรียบร้อยอืออือเรียบร้อยครับขึ้นถึงแล้ว นั่นก็มีแหลกกันบ้างเนี่ย โอเคก็จบไปแล้วนะครับเปลี่ยนนี้ นี่คืออะไร อ๋อกรงเล็บใช่ไหมน่าจะใช่ นะ อ๋อกรงเล็บครับเออ ตบ ตบตบ เอ้ยแหลกขออภัยนะฮะตบตบตบเลย อ่าสุดยอดนะอันนี้ เล็บไอรอนเนี่ยโอเคผ่านไป นี่คืออะไรครับ target เหรอ คืออะไร อ๋อเป้า เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร เบส บัตเบสอะไรคืออะไร ทุบอันนี้ก็ไม่ได้ด้วย ผ่านไปแล้วกันอันนี้อันนี้คือเป้าโอเค ก็ลองเอาอันนี้มาเนี่ยอ่า เอ้ยมันมีลูก เดี๋ยวนะ อะไรวะ พีกใช่ไหม มันไม่ใช่ลูกกระสุนเดียวกันนะ เดี๋ยวนะ ช่างแม่งเอาไว้ทีหลังนะอันนี้คือเป้ายิงแล้วกัน สรุปนะฮะ เซฟถือว่าทำมาได้สวยงามนะฮะวันนี้ เอออันนี้จบไปแล้ว อันนี้เอามายังวะเออยัง อันนี้ อันนี้แก๊สไหมเออ เป้าอีกแล้วนะฮะอันนี้น่าจะไม่ปิดแน่นอน โอเคมาลองทดสอบนะฮะนี่คือปืนอะไรวะ โอ้หน้าไม้ฮะ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย แต่ทำไมไม่ติดให้เราอะ ไม่เข้าใจ เออ เอา อ๋อ ระเบิดโอ้ห้ามใครเหยียบเลย วิ่งมาเออเออ มือการกระโดดต่อเนื่องเนี่ยแบบนี้จะเล่นด้วยเรา เอ โอเคจบไปแล้วนะอันนี้คืออะไรวะ อ๋อปืนลาวาฮะ เราจะเผาป่านี้กัน ตุ๊บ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 โอ้ ป่านี้เรียบร้อยจะเสร็จไปแล้วไปแล้วเนี่ย โอเคเราจะไม่ได้อีกไม่ช้านะ โอเคอันนี้ปืนลาวาจบไป มี bucket ให้ด้วยเนี่ยนี่คืออะไรวะ โอ้โห อาร์ แอล เอ็กซ์ หนึ่งเจ็ด อ๋อ พังพังพัง พังให้หมด พังให้หมด พังให้หมดพังให้หมดพัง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  โอเคสรุปวันนี้ก็คือปืนระเบิดละกันนะฮะไป bucket เหรอ เดี๋ยวนะจะโหลดติดตามอันนี้ใช่น่าจะใช่ทิ้งแม่งหมดเลยเนี่ย นี่คืออะไร แทงแทงเฮีย แทงวัตถุไฟอ๋อ โอเคเราจะลงไปข้างล่างกันนะ ตุ้ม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 อุ้ยมันสวยนะ เนี่ยดูดิ ถ้ามันไม่เจอบล็อกแข็งอะ โอเคนี่ก็คือระเบิดละกันนะฮะ ร้อนเลยระเบิดแอร์แป๊บ โอเคขึ้นไปข้างบนนะ ตึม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 เอื้อเอื้อ โอเคจบ นี่คืออะไรหน้าไม้ใช่ไหมไม่ใช่ป่ะ อ๋อปืนไฟฮะ นี่ โอเคฮะถือว่าใช้ได้นะ รูปร่างเป็นไงวะ อ๋อทำไมมึงถืออย่างนั้นนะ ทำไมอย่างงี้มันถืออย่างงี้ เออไม่เป็นไรฮะ เฮ้ยยิงได้อะ แต่มันยังไม่ไกลเนี่ย เอ้ยยิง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  สนุกกูแล้วคันนี้ โอเคก็ ก็พอดูแล้วฮะ แค่ปืนหน้าไม้ฮะ โอเค ต่อมา เออไหนถึงอันไหนอันนี้ปะเอออันนี้คืออะไร อันนี้ปึ๊บ โอเค ชุดสุดท้ายแล้วมั้ง อ๋อ ปืนยามึงมุมฮะ เอยเอยอ๋อ เอาไป เอาไป นี่ถ้าอยู่ในแมปด้านนี้โคตรแจ๋วเลยเนี่ย มีเสียงแมงมุมด้วยนะ อ่า โอเค จบไป อันนี้คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยว พิษเหรอ อ๋อ ติดแมงทุกอย่างอะ โอ้ยโคตรแจ๋วนะ เนี่ย มีเสียงด้วยฮะ เสียงเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะฮะ นับถือเลย เอออันนี้คืออะไรฮะ อ๋อ นี่ก็คือไอเลอนั่นแหละฮะ โอเค นะเหลืออีกสี่สิบกว่าวิเลยนะฮะ แดกแอปเปิลทองได้ไหมเนี่ย อ่า กินแอปเปิลทอง กลับไปก่อนนะฮะ ตอนแรกผมก็นึกว่าลงไปได้นะฮะ ที่แท้ไม่ใช่อะไรหรอกฮะ มันอยู่หน้านี้ฮะ งงเนี่ย กินไม่ได้อีก โอ้เจริญเนี่ย รอสักแป๊บนึงกันนะ โอเค แล้วปืนนี้ก็จบไปแล้ว ต่อไปมาดูตรงนี้ฮะ อันนี้คืออะไร ระเบิด อ่า นี่คือระเบิดทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็เป็นปืนนะฮะ อ่า อันนี้ระเบิด ระเบิดดิ ฮะ อะไรวะ ทำ ทำไมไม่ระเบิดเลยวะ เฮ้ย ทำไมไม่ระเบิดเลยล่ะ โอ้ เป็นระเบิดขนาดย่อมนะฮะ แก๊ส น่าใช่ โอ้โห สุดยอดนะฮะ แก๊ส แก๊สแบบโคตรสว่างฮะ นี่อะไร ไฟนะฮะ เอ้ย อิสจะปล่อย ไฟ โอเคนะ ตรงนี้ก็แหลกแล้วนะฮะ เออ ถ้าเราโยนมาตรงนี้มันจะไอ้นี่ล่ะ มันไหม้ทรายได้เลยวะ เออ อันนี้ก็จบไปนะฮะ นี่ สโมก น่าจะควันนะ สโมก ใช่ไหม ควันไหมสโมก ปล่อยมา นั่นไงฮะ ความมีแต่ควันสีขาว มึงนี่ควันสีดำ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมฟันมันเป็นไงครับ ฟันเป็นงี้เลยวะในเกม Minecraft โอ้ มีการเด้งด้วยฮะ โอเค จบแล้ว อันนี้คืออะไร บัคช็อต น่าจะอยู่ในลูกซองฮะ บัคช็อต พี เก้าห้า นี่ไง เดี๋ยวมาใส่ลูกกระสุนไงวะ กดตัวอะไร ตัวไหนวะ หนึ่งนะฮะ เดี๋ยว ยังใส่ลูกกระสุนไม่ได้ นี่คืออะไร น่าจะเป็นการคราฟนะฮะ อึ๊บ อ๋อ อ๋อ นี่ใส่ลูกกระสุน อะไรวะ โอเค โอเค เข้าใจ ก็ต้องเอาไอรอนมันด้วยใช่ไหม ยุ่งยากเหลือเกินนะฮะ อีการทำไอ้เนี่ย มาสองชุดเลย ไงล่ะ ใส่ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ลูกกระสุนมันนะครับ มันต้องเป็น สี่สิบนะฮะ อีสี่สิบนั่นน่ะ ไหนวะ สี่สิบ นี่ฮะ เฮ้ย ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ แล้วแบบ ที่ศูนย์ ศูนย์ลูกนะฮะ โอเค สามอันใช่ไหม ฮะ ต้องมาตัวดีดิวะ เออ ใส่ไปดิ โอเค ไปเดี๋ยวเดี๋ยว มึงคราฟยังไงวะเนี่ย หนึ่งนะ ไปหนึ่งฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่งฮะ อ่ะ โอเคคุณผู้ชม รู้แล้วนะฮะ เราก็มัวแต่ไปใส่ลูกกระสุนนะฮะ มันคือนี่ครับ นี่ ให้ใส่ปืนนี้ไปใช่ไหม ก็เอาอันนี้ไปใส่นะ นะฮะ นี่ฮะ มันก็จะได้มานะ แล้วก็ ยิงได้ป่าวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว ยิงยังไงล่ะไอ้โส อันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมันเดินมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง โอเคคุณผู้ชม ได้แล้ว เราจะเอาอันนี้ทิ้งไป นี่ครับ เราต้องเอาอันนี้มา นี่ กดตัว อา ฮะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ โอเค อือได้ละ กดตัว อา เพื่อรีโหลดนะ อ๋อ นี่มันยิงแบบ ยังไงไม่ตามบล็อกเลยนะ โอเค นี่ยิงกระบองเพชรเนี่ย โอเคจบไปแล้วกับปืนนี้ โอเค เดี๋ยวขอไปเอาดาบก่อนนะ นี่ ดาบโคตรใหญ่เนี่ย เนี่ยดูคุณผู้ชม โห มันโคตรยาวอ่ะ เออ อ๋อเอ้ย อ่ะโอเค ต่อมา เอาเป็นอะไรดี snipe ไหม ใช่ snipe ไหมวะ อ๋อ ซูมได้สอง step นะฮะ อันนี้ก็ snipe อันนี้ลูกซอง เดี๋ยวนะ ยิงไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาลูกกระสุนมาให้หมดเลย นี่ได้เป็นของปืนกลนะ นี่ก็น่าจะเป็นของ snipe นะ นี่ กดตัว R ใช่ไหมปึ๊บ เอ๊ะทำไมมันยิงไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะ เอ่อ โอ้นี่ซูมโคตรไกลอ่ะ เอ้ยยิงไม่ได้มึงไงวะ เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าลองไปทำมาดูนะฮะ ก็รีวิวไว้คร่าวๆนะฮะ เฮ้ยนี่ก็คือลูกซองเลยไหม โอ้โห ดูท่ามึง นะ อันไหน อันไหนลูกซองวะ ผมไม่รู้อ่ะ ผมเอามาหมดเลยแล้วกัน โอเค อันนี้ นี่ โอเคฮะ กดตัว R ฮะ แล้วทำไมไม่ได้ครับ <laughs> โอเค เกิดความเฟลในตัวนะ โอเคฮะ ก็มีวันนี้แล้วกันนะ ก็ต้องลองแมกนัมดูก่อนนะ แมกนัมอันไหน อันนี้เหรอ เอ๊ะแต่ทำไมปืนเมื่อกี้ยิงได้วะ เดี๋ยวนะ กดตัว R อ๋อ อ๋อ โอเค ลองแมกนัมดูนะฮะ นี่ไม่ใช่ลูกกระสุนของมันนะ ว่าน่าจะอันนี้ โอเค โอ้ เสียงแน่นนะ อึส ออเออ เออ โอเค ลองไปยิงสัตว์อะไรสักตัวหนึ่งนะฮะ ฟอง เออ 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 อึช เด้งมากฮะ โอเค ลอง snipe ดูนะฮะ snipe ลูกไหนวะ ผมไม่รู้ว่าไหน reload ไปก่อน โอเค อ๋อ <laughs> ส่องหา เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไข่ไปวางดีกว่า ซอมบี้จะเป็นเป้าล่อให้เรานะ เฮ้ยเอาเป็น creeper ดีกว่า creeper ไม่ตายเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องเราไม่ต้องไปก็ได้นะ เวลานะเดี๋ยวเรามีปืนนี่ฮะ creeper launcher นะ โอเคเราจะยิง creeper ไปมาตรงนู้นนะ อืม ยิงแบบไกลๆเลยนะฮะแต่มันยิงแบบไม่ไกลมาก โอเค ไม่หัวยิงนะ ยิงนะโอ้สองนัดตาย อ๋อ ทะลุสองมาครับ ไม่ทะลุนะ นี่ สองนัดใช่ไหมเดี๋ยวดูวันนี้ โอเคใส่ไว้ฮะ โอ้โหนัดเดียวสูงโคตรใกล้ อือหือโคตรแรง ตุ้ม อะ อัช ดูการสู้ใต้น้ำของนี่นะฮะ creeper นะฮะ นี่แรงมากนะฮะ เออ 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 เลือดเต็มนะฮะ เลือดแจ้งแจ๋วอะ มีเลือดด้วย เอเชีย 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 ผมไม่พลาดเลยเนี่ย โคตรใกล้อะ ไหนวะ โอ้โห ซูมยังอย่างใกล้อ่ะ โอเคฮะก็ลองมาดูปืนลูกซองกันหน่อยนะฮะ ลูกซองมันจะเป็นปืนไหนครับ นะเอาลูกซองมาให้หมดเลยเนี่ย โอเค เหลือแต่ปืนลูกซองใช่ไหม เออปืนลูกซองใช้ไหนวะ อ๋อนี่ไง buckshot โอเค เรียกว่ามันใช้ birdshot วะ มันก็ใช้นี่นะ เดี๋ยวนะมันก็ใช้นี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อต้องกดตัวนี้ด้วยนะฮะ โอเคเข้าใจ ตุบ นี่ฮะเราต้องปล่อย creeper ไปนะฮะ เออ เออ อ้าวทำไมมึงไม่ชักวะ มายิงใกล้ๆไม่รู้จะเป็นไง โอ้โห โอ้โห ไม่ตาย โอเค นี่โอเคโอเค โอเคก็น่าจะอันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะอันเดิมมั้ง โอเค โอ้โหรัวรัวรัวเลือด creeper กระจายฮะ โคตรโหด mod นี้ เอ้ย นี่ซูมได้ด้วย ยังไม่ได้ reload ลูกเลย โอเค เดี๋ยวนะ เอ้ยใครทักมาวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เออเดี๋ยวเพื่อนทักมานะฮะ โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะ โอเคถ้าชอบอย่าลืมกด like กด subscribe และกดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันนะฮะแล้วก็ฝากแชร์ให้เยอะด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิว mod ปืนนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ See you again ครับ